นี่ก็จะเป็นลูกอ่อนที่ออกนะคะ แตงกวา ถือว่าเป็นอันใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวดูลูกอื่นๆอีกว่ามีอีกหรือเปล่า อันนี้คุณพ่อเก็บ มีรอยโดนกัด อันนี้คือแตงนวล คุณพ่อเก็บเมื่อวานนี้ไม่รอเราเลย เดี๋ยวมาดูต้นนี้ <laughs> อันนี้จิ๋วจิ๋วนี่ไง หนึ่งลูก เหลือแต่ลูกเล็กๆ <laughs> นี่ลูกใหญ่หน่อยนึง นี่ยังเป็นหนามๆอยู่ โอ้ ดอกเยอะมาก แต่นี่รู้สึกว่าแก่แล้ว แต่พ่อเขาเด็ดมานะคะ จริงๆน่าไปทำพันธุ์ได้เป็นไร ลูกกระป๊อกกระแป๊ก อันนี้ลูกมีอะไรเจาะ แมงวันทอง ผัดไข่เลย ได้ชามน้อยๆชามหนึ่งละ